นะคะ
ค่ะ
อ่ะไปอีกที่หนึ่งที่จังหวัดราชบุรีค่ะบรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติทยอยกันเล่นสาดน้ำสงกรานต์ที่ถนนข้าวไข่เจียว เขตเทศบาลเมืองราชบุรีบนถนนวรเดชริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนาแม่น้ำแม่กลองนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์และหลวงพ่อแก่นจันทร์แห่รอบเทศบาลเมืองราชบุรีพร้อมด้วยริ้วขบวนแห่นางสงกรานต์จากชุมชนต่างๆในเขตเทศบาลเมืองราชบุรีและอัญเชิญประดิษฐานไว้ที่ประรำพิธีริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนาเพื่อให้ประชาชนนักท่องเที่ยวเนี่ยได้สรงน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลในโอกาสวันสงกรานต์หรือว่าวันขึ้นปีใหม่ไทยนอกจากนี้เขามีอุโมงค์ละอองน้ำนะคะความยาวประมาณ
อื ม
1,000 เมตรบนถนนวรเดชหรือว่าถนนข้าวไข่เจียวนี่แหละตลอดช่วงเทศกาลสงกรานต์ถึงวันที่ 15 เมษายนนี้ค่ะ
โอ้โห ฟังชื่อถนนแล้วอยากกินข้าวไข่เจียวเลยนะคะ
<laughs>
อ่ะไปต่อค่ะ เดี๋ยวพาไปเมื่อกี้ข้าวไข่เจียวราชบุรี
ค่ะ
เดี๋ยวพาไปต่อถนนข้าวโพดจังหวัดชัยนาทเขาบอกว่าเส้นนี้นี่แลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดชัยนาทเลยนะคะ
อืม
ซึ่งแน่นอนค่ะจัดเทศกาลสงกรานต์ทั้งทีก็มีประชาชนนักท่องเที่ยวจำนวนมากเลยนะคะ เดินทางมาร่วมเล่นน้ำสาดน้ำคลายร้อนกันอย่างสนุกสนานค่ะ เล่นกันตั้งแต่ถนนพรหมประเสริฐ หน้าศาลากลางจังหวัดชัยนาทแล้วยาวต่อเนื่องไปจนถึงถนนข้าวโพดนะคะซึ่งมีระยะทางรวมเนี่ย8 กิโลเมตร บรรยากาศการเล่นน้ำก็สนุกสนานคึกคักค่ะ มีประชาชนหลายคนเลยที่ขนถังน้ำเอาขึ้นรถกระบะเล่นกันเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งบางส่วนเนี่ยก็ใช้วิธีการเดินเท้ามาเล่นสาดน้ำกัน นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีผู้ประกอบการร้านค้าหลายแห่งนะ มีการนำเอาเครื่องเสียงเอามาตั้งไว้หน้าร้าน เปิดเพลงดังๆ สร้างบรรยากาศให้คึกคักตลอดทั้งเส้น ซึ่งตลอดทั้งถนนเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ให้การตรวจตราคอยอำนวยความสะดวกและรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวทุกคนด้วยค่ะ
ค่ะปิดท้ายโอ้อันนี้ชื่อน่ารับประทานเช่นกันนะคะ
ค่ะ
บรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์บริเวณถนนลอดช่องค่ะเขตเทศบาลเมืองยโสธรก็เป็นสถานที่จัดงานสงกรานต์ถนนลอดช่องประจำปี
อื้อฮือ
2567 ก็มีประชาชนมาร่วมเล่นสาดน้ำกันอย่างคึกคักอย่างที่เห็นนะคะเขาก็จัดระหว่างวันที่ 13-15 เมษายนให้พี่น้องประชาชนได้เดินทางมาเล่นสาดน้ำสงกรานต์คลายร้อนมีการนำเต็นท์มาตั้งเพื่อเตรียมสาดน้ำสร้างสีสันและความสุขสนุกสนานกันอย่างคึกคักในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้นอกจากนั้นภายหลังการเปิดงานค่ะเขานี่ถนนลอดช่องใช่ไหมเขาก็แจกลอดช่องกันเลยจ้ะ
โอ้โฮ
นะนี่ ช่ำๆกันไปเลยอุ่นน่ากินอยู่นะ
ใช่ ไม่แล้วอากาศมันร้อนไงพอสาด่น้ำเสร็จมาเจอของหวานนี่จอดทุกคน
ใช นะคะแล้วก็มีการแสดงบนเวทีการแสดงดนตรีถนนอุโมงค์น้ำให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ผ่อนคลายแล้วก็มีความสุขกับงานสงกรานต์ถนนลอดช่องจังหวัดยโสธรกันยาวๆค่ะ3วันอย่างที่บอกวันนี้พรุ่งนี้ยังมีอยู่แล้วก็นี่ค่ะต้อง
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านเนาะที่ไม่ได้หยุด
อืม ใช
แล้วก็ลง่ไปอำนวยความสะดวกอย่างเงี้ยค่ะดูแลความปลอดภัยในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นบนท้องถนนเรื่องการจราจรเพราะว่ายังมีทั้งนักท่องเที่ยวมีทั้งคนที่เดินทางกลับภูมิลำเนา
ค่ะ อืม ใช่
แล้วก็เนี่ยค่ะอยู่ตามสถานที่ต่างๆที่จัดกิจกรรมแบบนี้เขาต้องแบบเปียกด้วยนะ
โอ้โฮคือทุ่มเทจริงๆ เขาต้องเปียกด้วยบางทีเขาก็โดนแป้งด้วยนะคะแต่ว่าด้วยความทุ่มเทแล้วก็คอยที่จะแบบว่าทำหน้าที่กันอยู่ตลอดก็ต้องขอบคุณจริงๆนะ
<laughs> เออ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะทีนี้